สวัสดีครับ แล้วพบกับปั้น Samurai Kitchenware อีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาพบกับ EP ที่ สาม และใน EP ที่ สาม นี้เราจะพบกับโคมไฟญี่ปุ่นตัวนี้จะมีขนาดตั้งแต่ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว และ สิบหก นิ้ว และเจ้าตัวนี้นะครับจะมีลายให้เลือกสรรมากมายตั้งแต่ลายซูชิ ซาซิมิ ซากุระ หรืออิซากายะ หรือคำว่าร้านเปิด ร้านปิด มีให้เลือกอีกมากมาย และเจ้าโคมไฟญี่ปุ่นตัวนี้จะมีทั้งสีขาวและสีแดง หรือลายพิเศษเราก็มี เจ้าโคมไฟญี่ปุ่นตัวนี้ทำมาจากผ้าใยสังเคราะห์ ทนแดด ทนฝน ทนทานมากๆ มาพร้อมที่แขวนแกนโลหะแบบนี้สำหรับราคาเจ้าโคมไฟญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ สิบ นิ้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สิบสอง นิ้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และ สิบหก นิ้วที่ใหญ่สุดของเราจะอยู่ที่ สามร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณลูกค้าซื้อเยอะนะครับ เรามีราคาพิเศษให้เลย จัดหนักจัดเต็มแน่นอน แล้วพบกัน อี พี หน้าจะเป็นสินค้าตัวไหน บ๊ายบาย